ระบบชิปข้อมูลระบบชิปทำให้สามารถขนขน
สวัสดีครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศงานวิ่งภูกระดึง run to trail สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ
ใช้โทรศัพท์สแกน คิว อาร์ code
เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา
ผ่านมือถือนะ
ก็เลื่อนกำหนดการจากปีที่แล้วมาเนื่องจากโควิดนะครับ
สามารถสแกน คิว อาร์ code เพื่อตรวจสอบผลเวลาของ ตนเอง
มีระยะ ยี่สิบห้า กิโลเมตร กับ เก้า กิโลเมตร นะครับ และวันนี้ผมลงระยะ ยี่สิบห้า กิโลเมตร ครับ เวลาสตาร์ทก็ หกโมงครึ่งนะครับ เส้นทางการวิ่งก็เป็นเส้นทางเดียวกับเส้นทางที่พิชิตภูกระดึงเลยครับ แต่พอถึงหลังแปก็จะเลี้ยวซ้ายไปจนถึงผาลมสัก แล้วก็วิ่งกลับมาจนถึงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาใกล้ปล่อยตัวนักวิ่งแล้วนะครับ นักวิ่งก็ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะครับ กำลังดีครับ ไม่เดินรอการแออัดตอนช่วงกิโลเมตรแรก
ปีหน้ามาใหม่นะคะ ปีหน้าวิ่งอีกนะคะ ปีหน้าจะรีเชิญ ปีหน้าเจอกันใหม่
ผมไม่ได้บันทึกภาพตลอดนะครับ เก็บบรรยากาศเฉพาะบางช่วงเท่านั้น ตอนนี้ก็ถึงซำแหกแล้วครับ เป็นระยะทางที่ชันเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ความสูงณหลังแปถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เมตร ถึง หนึ่งพันสามร้อย เมตร จากระดับน้ำทะเลนะครับ ตรงนี้ก็จะเจอจุดเติมน้ำและผลไม้จุดแรกนะครับ ผมแวะทานแตงโมตลอดทางเลยนะครับ ช่วงกลางๆไปจนถึงซำแค่ก็ไม่ค่อยชันเท่าไหร่นะครับ และตอนนี้ก็มาถึงซำบอนแล้วครับผม ช่วงนี้เขาบอกว่าถ้าหน้าฝนทางจะลื่นมากนะครับ ก็จะเจอลูกหาบรอบเช้านะครับ เขาก็เดินไปเรื่อยๆของเขา ตรงนี้ก็ถึงจุดผ่านผ่านแปรแล้วนะครับ วิ่งมาสักพักก็ถึงจุดซำกกโดนครับ จุดบริเวณนี้จะเป็นจุดที่ลมพัดดีมากเลยครับ ผมไม่ได้เก็บภาพทุกจุดนะครับ แค่รู้ว่าพอผ่านซำแค่แล้วก็ก่อนที่จะขึ้นหลังแปจะเป็นจุดที่ชันที่สุดแล้วครับ ตอนนี้ก็ถึงหลังแปแล้วนะครับ บางทีจังหวะวิ่งเหนื่อยก็ไม่ได้ถ่ายภาพไว้ตลอดนะครับ ทางนี้จะเป็นทางไปลานกลางเต็นท์นะครับ ขอแวะถ่ายรูปกับป้ายและจุดชมวิวก่อนนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้แดดก็เริ่มร้อนอยู่เหมือนกันครับ เวลานี้ก็ประมาณแปดโมงกว่านะครับ จุดนี้ก็มีขนมแตงโมต้องแวะพักนั่งทานแล้วครับ งานนี้สบายๆครับบริหารเวลาให้ดีไม่รีบเร่งเท่าไหร่ และจุดเส้นทางการวิ่งก็ต้องไปทางซ้ายนะครับ ไปทางผาต่างๆจนถึงผาหลุมสักครับ มาเริ่มไปต่อกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ผมเริ่มออกจากหลังแปเวลา แปดโมงห้าสิบเอ็ด นาทีนะครับ ทะเลถลายมานานทำเวลากันหน่อยดีกว่าครับ ทางเรียบแล้ว เดี๋ยวจะหาว่าผมไม่วิ่ง ที่ไม่ถ่ายตัวเองบ่อยเพราะอยากถ่ายบรรยากาศสภาพแวดล้อมให้เห็นมากกว่าครับ ก็พยายามติดตามเพื่อนๆนักวิ่งไปเรื่อยๆครับ ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นขอบสันเขานะครับ วิ่งมาสักพักก็จะเจอผาหมากดูกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เป็นทางแยกไปศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเหมือนกันครับ จุดชมวิวต่างๆก็ยังคงมีร้านค้าอยู่นะครับ พาไปชมวิวจุดนี้กันหน่อยดีกว่าครับ ไปกันต่อครับ แวะนานเดี๋ยวเวลาจะหมด มาถึงอีกจุดหนึ่งครับ ผาจำศีล เจอเพื่อนนักวิ่งเป็นกลุ่มตลอดทางครับ แต่วันนี้ผมมาคนเดียวเลย จุดต่อไปก็ผานาน้อยนะครับ เดี๋ยวแวะไปดูวิวแบบไวๆกันครับ ไปกันต่อครับ แล้วนี่ผาอะไรนี่ อ๋อ ผาเหยียบเมฆที่คนชอบมาถ่ายรูปกันครับ ตรงนี้คือจุดที่คนไปยืนถ่ายรูปกันนะครับ แต่ผมไม่ได้ว่างถ่ายเดี๋ยวพรุ่งนี้ขึ้นมาถ่ายอีกรอบหนึ่งครับ บรรยากาศความสวยงามก็จะประมาณนี้นะครับ แวะชมวิวสักพักแล้วก็ไปต่อกันเลยครับ เส้นทางก็จะเป็นดินบางจุดก็เป็นทรายนะครับ และจุดนี้ชื่อผาแดงนะครับ ค่อนข้างที่จะน่าหวาดเสียวอยู่เหมือนกัน ตรงนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปก่อนถึงผาลมสักอีกจุดหนึ่งครับ ผมมาถึงแล้วผาลมสัก ผลไม้ขนมน้ำเพียบทุกจุดนะครับ ไม่มีดราม่า ไปดูจุดชมวิวกันดีกว่าครับ จุดชมวิวที่ผู้พิชิตภูกระดึงต้องมาเก็บภาพโดยเฉพาะพระอาทิตย์ตกนะครับ เก็บภาพไว้เป็นหลักฐานก่อนเดี๋ยวจะหาว่ามาถึงไม่จริง ผมทะเลถลายอยู่ตรงนี้นานเลยกลับไปที่เส้นชัยก่อนดีกว่าครับ ตรงศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เสียเวลาตรงจุดนี้นานมาก ขอสับก่อนตัดภาพไปเส้นชัยเลยนะครับ ถึงแล้วครับจุดฟินิช ยังทันเวลาอยู่นะครับ รับเหรียญเรียบร้อย ตรงนี้จะเป็นจุดบริการน้ำดื่มและอาหารนะครับ ที่เห็นไกลๆก็คือบริเวณลานกลางเต็นท์ของอุทยานครับ ย้ำงานนี้อาหารผลไม้น้ำไม่ขาดไม่มีดราม่านะครับ เดินชมบรรยากาศรอบๆสักพักก็ได้เวลากลับครับ เดินทางกลับอีกทางหนึ่งนะครับ ใกล้เที่ยงก็ร้อนเหมือนกัน ผ่านต้นสนเดียวดายนะครับ ทางนี้ไปสู่ตรงหลังแปนะครับ แล้วก็เดินทางลงไปข้างล่าง นอนพักหนึ่งคืนแล้วพรุ่งนี้ก็เดินขึ้นมาเที่ยวอีกรอบหนึ่งครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปขอบคุณที่รับชมนะครับ